เดี๋ยวไปหาคน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบช่องช่างนิ ชาแนล มาดูเนาะพ่อน้องก้อยทำอะไร โอ้พ่อทำอะไร โอ
อ่อม้
นี่
คั่วไก่
คั่วไก่ โอ้
ไก่หัวตา
วันนี้ไปขโมยไก่พ่อตาอีกนะ <laughs>
ให้น้องก้อยไป ผมไม่ได้ไป
ไปก็สั่งพ่อว่า จับไก่ให้หน่อย นี่ เลี้ยงเลี้ยง <coughs> เลี้ยงไก่เป็นร้อยสองร้อย เลี้ยงไม่กินนะพ่อตา พ่อครัวใส่อะไรบ้าง โอ้
พริกเกลือ
ตะ
ผงชูรส
ไคร้ใส่ด้วยไหม โอ้ตะไคร้ด้วยตำพริกใส่กระเทียมด้วยเหรอ โอ้ นี่เริ่มจะหอมแล้วเนาะ
คั่วก่อนนะครับพี่ก็ มา คั่วให้มันเนื้อมัน สุกเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่ ทีนี้ก็ เอาหวาย
ใหญ่ท่านี้พอไหมคะ
หวายก็ตัดมาอยู่ที่นา
ตัดมาแล้วแค่สี่ยอดเนาะ
สามสี่ยอด
มันจะบอล่มบอ
อืม อืม จะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
วันนี้วันน้องก้อยไปไหน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนมีการบ้านไหม
ไม่มีแค่มีระบายสีแต่ ไม่ต้องทำก็ได้เพราะนั่นคือเป็นสิ่งที่ครูบอกให้ทำเวลาไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้
อ๋อ
วันไหนก็ได้อีก
อ๋อพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหม
ค่ะแต่อีกวันที่ยี่สิบหกเฮ้ยวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกก็จะได้ไปแข่งแล้ว
ไปแข่งอะไรเหรอ
ลงวิ่งค่ะ
อ๋อแข่งวิ่งเหรอ
แค่อย่างเดียว
อ๋อ อย่างเดียว
แต่ไม่รู้ว่าไปแข่งกับโรงเรียนไหน
โอ้ พ่อเอาน้ำใส่เป็นขวดเลยเหรอ โอ้ใส่น้ำจนครึ่งขวด อืม ใส่น้ำเยอะจังเลย
ให้สุกเนาะ ไก่สุก
แล้วก็อ่อมใช่ไหม
ทีนี้ก็
อ่อมให้น้ำแห้ง ไหนหวาย มาดูสิ <laughs> โอ้หวายแค่นี้
หวายสี่ยอดนะครับพี่ซี
ยอดไม่ใหญ่
ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ มาใส่ตัวนี้เลยนะครับพี่ซี
โอ้ทำไมใส่แล้ว
ใส่สุกก็สุก
หวายมันไม่เปื่อยบ่
เปื่อยอย่าให้มันเปื่อยเลย
โอ้
ใส่หวายนะ เรียบร้อย เดี๋ยวละกัน ข้าวเบื่อรอ
มองไม่ไม่ได้เห็นขวดน้ำเลย
วันนี้น้องก้อยไม่อยากกินมะละกอเหรอ
มัน
ไปเอามาดูสิ
ไม่ว่า สุกแล้วค่ะ
มะละกอ
เชิญแล้วค่ะฟู แม่แม่
ทีนี้ก็
แม่สวัสดีไหม
ทีนี้ก็
สวัสดีค่ะ
พ่อน้องก้อยก็ ตำข้าวเบื่อ ข้าวม่าเนาะ
ทำข้าวเบื่อมะเขือ
ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อด้วยนะที
ดีเนาะที่ข่อยมาไว้
ขอว่าน้ำ เอฟ ซี หน่อยนะ
โอ้เจ้าก็ถกน้ำมันออก
ได้แล้ว พอแล้ว ตำให้ละเอียดเลยนะครับพี่
อืม โอ้เสียงตำ เสียงตำครกเหรอ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้ มาดูหม้อเนาะ ผดอย่างดุเดือดนะคะเนี่ยกำลังจะพดเลย แล้วก็เอาไปใส่ตอนนี้ด้วยเหรอ
ยัง
อ๋อยัง
คุณพ่ออย่าตำแรงนะคะเดี๋ยวเป็นเหมือนพี่บุ๋มนะคะ ตำทีเดียวครกรั่ว
น้ำมันขุ่น
ใส่น้ำให้มันขุ่นเหรอ อ่าน้องก้อย กินอะไรเหรอน้องก้อย
มะละกอกล้วยส้มค่ะ
เอามะละกอกล้วยส้ม
แต่กล้วยนี่ไม่รู้เอามาจากไหนนะคะพูดเอาเฉยๆค่ะ
อ๋อ
ผลไม้มะละกอกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้มมะละกอ
นั่นไงมะละกอ มะละกอปลูกเองนะดูสิ
แต่ที่หนูชอบชอบคือ
กินหมดไหม
ส้ม หมดค่ะ
มะละกอ ลูกนั้นน่ะใหญ่มากนั่นน่ะ
หมดค่ะ สวัสดีค่ะครู รีบ รู้ไหมว่าเชียร์บอลหนูเชียร์อะไรหนูเชียร์ลิเวอร์พูล
เชียร์อะไร นี่ค่ะมาดูค่ะ เอฟ ซี
แม่แม่ยูเขาเรียกว่าไม้
มะละกอ ปลูกเองนะคะมะละกอจากต้นนะคะ เอาน้องก้อยลองอุ้มดูสิ ไหวไหม
นี่มานี่
โอ้ย อุ้มดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวีเดี๋ยว
โชว์สิ นี่มะละกอนะคะ เอฟ ซี ปลูกเอง
ใหญ่มากเดี๋ยวควันมันก็หลุดแล้วค่ะ
นี่
เอฟ ซี หนักมากถ้า เอฟ ซี ได้ถือนี่คือแบบ
ถ้าขายตามท้องตลาดนะ
อ่า
ลูกนี้ก็ประมาณสักยี่สิบบาท สามสิบบาท
สามสิบไม่ใช่เหรอคะ
นี่ค่ะ
ปกติถ้าบ้านเราขายก็
ใหญ่มากนะคะดูใกล้ๆใหญ่มากเนี่ย
ถ้า เอฟ ซี ได้ถือนี่คือ โอ้ my god
นี่ก็สุกแล้ว พรุ่งนี้ก็กินได้ นี่ หม้อผดแล้ว
ถ่ายรูปแบบนี้
อะไร
แม่ เอฟ ซี คะวันหนูอะเชียร์ลิเวอร์พูลรู้ไหมคะทำไม เพราะแมนยูกระจอกเกินไป เตะบอลไม่เข้าโกล ถูกลิเวอร์พูล
เดี๋ยว นี่ค่ะโอ
แย่งบอลจน้ขาเกือบหัก
หอมมากเลยนะคะ เอฟ ซี นี่
โอ้ละน้องนางเอ๋ยโอ้
โอ้น้องก้อยเป็นคนร่าเริงนะคะ เอฟ ซี กินไปด้วย เต้นไปด้วย
พระนี่ก็คือบูชาเอานะคะหนึ่งร้อยบาท
ไม่รู้พ่อน้องก้อยไปเอาอะไร
เออละน้องนางเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยโอ้ละน้อง
พ่อน้องก้อยไปเอาอะไร อ้าว ก็นั่นเด้ จะบ่เห็นบ่ อยู่ในถุงน่ะนะ นะ
หน่วยนี่มันคือส่วนนะคะ เอฟ ซี
นี่ค่ะ หม้อผดแล้ว พ่อก็ไปเอาผักอีตู่หรือว่าผักนางรัก โอ้ กำใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี เนี่ย
เดือดแล้วบ่
เด็ดแล้ว เด็ดมากมากเลย นี่
โอ้เสียงหม้อเดือดเนาะน้ำเดือดเลย
ได้แล้ว อ้าว พ่อจบคลิปให้หน่อย
นะผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ